ก็ สวัสดีครับ ชานบ้านสวนแต่เช้าวันนี้ <laughs> ก็ลืมหูลืมตามาก็มีคนมาเรียก ว่าอ๋อ พี่ครับซื้อข่าหน่อย ได้โอกาสเลยครับเอาข่าละเท่าไหร่ก็สั่ง200ครับเขาอยากได้พันธุ์ไปปลูก คือซึ่งตอนเนี้ยผมเองก็ขายทั้งพันธุ์แล้วก็ขายตลาดเนาะพ่อค้าบางคนมาขอซื้อมาขอเหมาทีละ 2-3 กอขุดแล้วก็ไปเขาเรียกอะไรไปฝานแบ่งขายเหมือนขายเครื่องแกงอ่ะเครื่องต้มเครื่องอะไรพวกนี้ก็มีหลายเจ้ามาเรื่อยๆครับแซมๆคนแถวบ้านนี่แหละ ก็จริงๆก็ประมาณนั้นแหละครับเราไม่ได้ทำเป็นธุรกิจใหญ่โตอะไรก็ ขายพันธุ์แต่แถวบ้านแต่บางทีไกลๆก็มีมาเอานะครับพอรู้ข่าวก็อยากได้พันธุ์ข่าเหลืองข่าเหลืองที่ เหลืองแล้วก็หัวใหญ่ คุณภาพก็ถือว่าโอเคสำหรับผมนะเพราะผมปลูกอยู่ประจำเรื่อยๆของผมเนี้ย ข้อดีของข่าเหลือง ปลูกง่าย เราไม่ต้องซีเรียสเลยครับปลูกง่ายแต่ต้องดูพื้นที่ก่อนบางเจ้าเอาไปแล้วปลูกไม่รอดไม่อะไรบ้างเขาก็เลยสอบถามมาว่าทำไมปลูกง่ายจังอะไรจังก็ ไม่ได้ง่ายมันก็มีตายมีอะไรเหมือนกันแต่วันนี้ก็คือ200ผมจะขายในลักษณะของกอ200ผมจะคิดที่กอประมาณนี้ เพราะว่าหนึ่งเราขุดเองเราต้องมองว่าเราขุดเอง ดินเหนียวจะขุดยากหน่อยเราใช้มันก็คือกอขนาดนี้คือเราขายในที่200ส่วนประมาณนี้300ใหญ่กว่านี้ก็ประมาณ400สูงสุดก็ขายอยู่ประมาณกอละ400แล้วแต่ที่บางเจ้ามาเขาขุดอะไรเองก็คุยกันตาม เรื่องตามราวมันไม่มีตายตัวหรอกของพวกนี้บางทีเขาขุดเองหรือขุดเหนื่อยมากไปก็งั้นก็บอกว่าลดช่วยกันไปเป็นเรื่องธรรมดาเขาอยากได้พันเราพอมีก็แบ่งกัน ฝั่งนู้นก็มีครับนู่นฝั่งนู้นของสระ เห็นไหม นี่คือปลูกช่วงหลังมันมีแซมอยู่ทั้งหมด ตามต้นกล้วยตามอะไรด้วยแต่นั้นอาจจะเป็นอีกหนึ่งคลิปที่ผมอาจจะคุยเกี่ยวกับทำไมต้องปลูกแซมกับต้นกล้วยอันนี้ไปดูข้างในนู้นข้างในเกาะที่ผมปลูกแบบว่าปลูกทิ้งขว้างไว้ก่อนไม่ได้ปลูกอะไรหรอกปลูกทิ้งขว้างนะแต่ทิ้งขว้างแล้วมันก็ได้ประโยชน์ทั้งนั้นแหละเดี๋ยวตามผมไป คลิปก่อนๆเคยชี้แต่เรื่องสะพาน บางคลิป บางท่านอาจจะได้ดูแล้วเนาะ ผมเคยคุยแต่เรื่องสะพานนะวันนี้จะพาทั้งผมและตากล้อง <laughs> ข้ามสะพานในเกาะนั้นเป็นอะไรยังไงเริ่มทำอะไรบ้างโอเคต้องช่วยแบกกล้องไหม
<laughs> ไม่เป็นไร <laughs>
ผ่านครับ ครับก็นี่แหละครับข้างในเกาะก็จะเป็นอย่างนี้ ไม่มีการทำอะไรแบบโอ้ต้องสวยต้องงามแล้วทำให้คนดู ผมทำให้คนดูเพราะสิ่งที่ผมทำสิ่งที่ผมเป็น บางคนว่าทำไมหญ้าคาเต็มอะไรเต็มเพราะอย่างที่ผมบอกปลูกทิ้งขว้างแต่มันได้ประโยชน์ถามว่าเนี่ยเพราะเราเข้าใจจุดนี้ว่าเรากำลังในการสร้างงาน คือเราน้อยกำลังคนเราน้อยเราทำก็คือข่าเขามีความทนสูงเราชอบแดด เราต้องเข้าใจหลักการพวกนี้ด้วยแล้วก็ เขาสามารถขึ้นอยู่กับตรงอื่นได้ถ้ามีแดดมีอะไรเนี่ยคือเขาทน หลายๆอย่างที่ผมเริ่มแซมไว้ไม่ได้เสียประโยชน์หญ้าคาเหมือนไร้ประโยชน์แต่ก็ได้ประโยชน์อย่างน้อยเขียวๆยังเกี่ยวให้วัวได้ หรือไม่บางคนก็มาขอซื้อไปทำเครื่องอะไรนะที่เขา เป็นไว้มุงหลังคา
อือฮึ
ที่เขาเอาไปสานถักไม้แล้วก็มุงเป็นหลังคาได้อีก ประโยชน์ไม่ได้ว่าจะจบอยู่ที่มุมมองของการคิดมากกว่าเพราะว่าตอนนี้ผมยังเข้ามาทำในนี้เต็มที่ไม่ได้ก็แซมกันไว้ เห็นไหม หลายอย่างก็เกิดอยู่ ขาก็มี หญ้าวัวก็มีแซมกันไว้ก่อน ต้นกระโดนน้ำ ไว้เลี้ยงมดแดง กินยอด หลากหลายและข้างในอีกเยอะแยะแซมกันไว้ก่อนเมื่อเรามีเวลาเต็มที่เราค่อยมา ดูแลเพิ่มเติมให้มันเป็นรูปเป็นร่างให้มีผลประโยชน์อะไรต่างๆมากขึ้น มะม่วงผมก็ลงไว้ละ มะม่วงพันธุ์บ้านเราเนี่ยครับนี่เพาะด้วยเมล็ด ลงแซมไว้เพราะว่า อย่างน้อยวันหนึ่งมันจะมีว่าการกำจัดหญ้าคาด้วยพืชและพืชจะทำยังไง เพราะต้นไม้ใหญ่ นั่นแหละอาจจะมีความรู้พวกนี้เข้ามาอีกคลิปหนึ่งแต่เราไม่ได้ใช้สารเคมีไงว่าเราจะกำจัด เขายังไงอยู่ยังไงอยู่ด้วยกันได้หลายๆอย่างอาจจะมาในคลิปต่อๆไปก็เดี๋ยว ย้อนกลับเข้าไปทางฝั่งนู้นก่อนเดี๋ยวผมไปขุดให้เขาก่อนโอเคครับ บางส่วนที่ผมเริ่มทยอยปลูกไปแซมๆนะชุดนี้ก็คือก่อนอยู่ประมาณ ช่วงในเกาะนั่นแหละตอนนี้ผมเริ่มปลูกใหม่ละ มีตั้งแต่ ไซส์นี้ เริ่มไปอย่างอื่นก็มีแซมเนี่ยยังไม่บอกก็แยะแซมกันไปนู่นไปถึงกอที่ปลูกก่อนๆใช่ไหมครับเริ่มกอนั้นก็คือถ้าพูดง่ายๆก็ไว้เป็นพันแค่กอเดียวผมก็ปลูกทั่วสวนผมเลย ลืมไปว่า ดอกเขาเอามาทำจิ้มน้ำพริกจิ้มอะไรกินเป็นผักอร่อยนะครับ ดอก รู้จักอยู่นะดอกของข่าเหลืองบางคนอาจจะไม่รู้จักบางคนเคยเห็นแต่หัวไม่เคยเห็นว่ามีดอกมีอะไรอ่ะจะมีดอกครับแต่เดี๋ยวบางช่วงไหนที่มีดอกสวยๆเยอะๆอาจจะถ่ายเป็นเกี่ยวกับเมนูอาหารก็ได้ครับก็ เนาะอย่างเราก็รู้ไปก่อนว่าเขาก็มีดอกมีอะไรสามารถทำเป็น น้ำพริกจิ้มกับน้ำพริกกับอะไรได้โอเคครับผม
ขานี่ khmer เขาเรียกเลย
ข่า khmer เขาเรียก
ขาไทยแหละแต่ภาษา khmer เรียกอะไร
อ๋อ <laughs> ข่าไทยใช่ไหมบอกว่าข่า
เออ
โอเคภาษา khmer เขาจะเรียกว่ารันเดง
ระเด้ง
รันเดง
อืม
รันออกให้ ได้นะรั
รัน
นเดง
เด้ง
รันเดงนี่คือข่า ส่วนรันเดงลึง
อันนี้เรื่องคือขาเหลือง
คำว่าลึงคือเหลือง
อืมอืม
จะคล้ายๆกันนะรันเดงลึงคือข่าเหลือง เกือบลืมเกือบจะไม่ได้ศัพท์ไทยไปแล้วศัพท์ khmer ไปแล้ว แล้วก็บอกข่า khmer งงไงกำลังคิดก่อนข่า khmer <laughs> โอเคเดี๋ยวไปดูทางนู้นต่อเดี๋ยวผมจะไปขุดละ
ครับผม
เดี๋ยวผมจะไปขุดให้ทางนู้นละ เราก็จะขุดกอนี้ในราคา200ก็เดี๋ยว บางทีอันนี้กอคราวก่อนๆนี่ผมเคยขุดไปแล้ว แล้วทุกอย่างมันก็อยู่ได้หญ้าก็อยู่ไปก่อนเราก็ไม่ได้อะไรก็อันหนึ่งอยู่บนดินอันหนึ่งอยู่ใต้ดิน ก็อยู่ค้ากันได้ประโยชน์ทั้งนั้น ก็คือเราตัด แล้วแต่มุมมองครับอันนี้คือวิธีของผมของชาวบ้านสวนก็คือ ทำยังไงก็ได้ให้เราขุดง่ายขึ้นเราไม่ต้องมีรูปแบบว่าไปต้องอะไรยังไงมากมายเท่าไหร่ คือการที่เราตัดต้นเขาออกส่วนหนึ่งก็คือ ช่วยในการขุดที่ง่ายขึ้น สองก็คือลดการคายน้ำเมื่อเขาเอาไปปลูกต่อ ลดการคายน้ำเขาก็จะได้ปรับตัวสักพักหนึ่งแล้วก็เริ่มแทงรากแทงอะไรใหม่แตกยอดแตกอะไรใหม่ ก็คือเป็นความรู้ที่ผมจะแนะนำได้ในส่วนที่ผมเคยทำเนาะ ก็คือ ผมอยู่กับที่ดินเหนียวแล้วการปลูกเขาจะค่อนข้างดีถือว่า 80-90% เลยโอกาสตายน้อยมากเว้นแต่ว่าปลูกช่วงหน้าฝนที่แฉะ ก็คือเราเรียนรู้เองก็คือปลูกช่วงก่อนฝนลงสัก เดือน2 เดือนครับคือให้เขาปรับตัวตั้งอะไรสักพอมีฝนมาแป๊บเดียวเขาก็จะแตกยอดแตกหน่อขึ้นละ บางทีส่วนมากตอนเนี้ยคือปลูกดินทรายอันนี้ผมก็ไม่ค่อยมีความรู้มากกับปลูกดินทรายเพราะว่าที่อื่นไม่ว่าเพื่อนหรือใครก็ตามที่มาซื้อไปแล้วไปปลูกในที่ของดินทรายอ่ะส่วนมากจะไม่ค่อยเกิด ก็เขาก็บอกอยู่ปลูกทำไมไม่ค่อยเกิดก็ หลากหลายปัจจัยอันนี้ก็คือบอกให้รู้บางทีเราก็ไม่รู้สาเหตุณจุดตรงนั้นแต่รู้แต่ว่า ในส่วนที่ผมอยู่คือดินเหนียว การปลูกของผมก็จะ ถือว่าโออ่ะ อย่างที่ผมบอกความรู้ไม่ได้มีมากแล้วปลูกแล้ว ใช้ประโยชน์ก็คือ จบสำหรับผม เพราะว่าเมื่อผมปลูกผมก็จะเรียนรู้เองไปในตัวก็เหมือนว่าใครที่อาจจะดูผมลองลงมือทำงานเหล่านั้นอ่ะสิ่งที่ทำเหล่านั้นจะค่อยๆสอนเราเองมีข้อถูกต้องมีข้อผิดพลาดแล้วเราก็จะเข้าไปเรียนรู้ กับตัวสิ่งนั้นเองเพราะผมไม่ได้อยู่กับ ที่เพื่อนๆดูเนาะจึงใช้คำว่าประยุกต์ คือลองทำแล้วก็จะเจอปัญหาเจออะไรหลายอย่างเขาก็จะเรียนเกิดการเรียนรู้เองโดยอัตโนมัตินั่นคือถ้าคนสนใจจริงๆนะครับถ้าไม่สนใจปลูกทิ้งปลูกขว้างก็ ความรู้ก็ช่วยไม่ได้เหมือนกันครับ <laughs> ผมก็ไม่รู้เลยนะผมก็ตามสไตล์ผมอย่างนี้แหละ ผมไม่รู้ว่าแต่ผมปลูกแล้วผมได้ขายอ่ะ ได้ขายได้กินไปเรื่อยๆ อันนี้ อย่างอื่นก็ยังผมไม่บอกว่าอะไร แต่คนอาจจะรู้จักก็ได้ใบเนี่ย คือใต้ดินเหมือนกันแหละหัวใต้ดิน ที่เหนียวก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียข้อเสียก็คือ เนี่ยถ้าฝนลง เปียกหน่อยก็จะเหนียวขุดยากติดจอบติดอะไร นี่คือข้อเสีย แต่ถ้า ข้อดีก็มีเยอะแยะ เนี่ยถ้าน้ำพอดีพอดี เขาก็จะขุดไม่ค่อยติดเท่าไหร่แล้วก็จะกลายเป็น ขุดง่ายไปเลย ก็ โอเคครับ การขุดก็ไม่ยากเท่าไหร่ก็ประมาณนี้เลยครับ แต่ว่าถ้าเจอ นานแล้วเนี่ยคือลำบาก มือพองครับต่อกอคือมันดินมันแข็งมาก แต่ทีนี้อันนี้เป็นช่วงหน้าฝนเนาะปลายฝน ก็นี่ อันนี้คือหัว เก่าๆที่เราเคยปลูกแต่แรก อันนี้อยู่ประมาณ8 ถึง 1 ปี นี่การปลูกก็แล้วแต่เขาเราแยก ไปเรื่อยๆได้ เนี่ย นี่คือดินเหนียว อย่างนี้แหละครับถ้าเขาติดหนักกว่านี้คือแบบคือมันหนักแต่ดินเนี่ย แต่คุณสมบัติของเขามันเยอะ ก็พอดีครับ ตาเริ่มออกเยอะ เนี่ยพวกตาพวกอะไรอย่างเงี้ยเริ่มออกเยอะ พอดีกับการที่เขาไปปลูกต่อพอแยกแล้วแต่เขาจะแยกขนาดไหนครับขนาดนี้แบ่งคือนั่นคือแล้วแต่ความชอบความพอใจของคนจะปลูกที่อยากให้แตก กอเร็วก็ใหญ่หน่อย แต่ถ้าอยากได้แบบ จำนวนปลูกได้หลายหลุมหลายอะไรเยอะๆหน่อยก็แยกเล็กๆหน่อย แต่ถ้าใหญ่มันก็โอกาสรอดก็เยอะกว่า ครับก็ ประมาณนี้คือการขาย200 บาทแต่ทีนี้สิ่งที่ผมจะ คุยต่อคือ ทุกอย่างไม่จบ เพราะอะไรคำว่าไม่จบของผมคือ นะเดี๋ยวหาดูก่อนมีไหม โอ้นี่มีอยู่ ง่าย ก็คือ ส่วนก่อนๆที่เราปลูกบางทีเรางัดขึ้นมามีหักบ้างอะไรบ้าง เราก็จะกลบดินเข้าไปเลยเข้าไปใหม่ สักพักเดี๋ยวเขาก็จะแตกยอดมาใหม่เองแตกยอดแตกแขนงมา ใช่ไหมสมมติว่ามันไม่จบ เราเอาแค่บางส่วนขาย โดยที่ไม่ต้องขุดหลุมปลูกใหม่ขุดครั้งเดียวได้ขายแล้วกลบใหม่เขาจะขึ้นมาใหม่อีก นี่คือรูปแบบการปลูกของผม ของอุทยานบ้านสวนครับประมาณนี้ก็คือเป็นแนวคิดเนาะเป็นแนวคิดเป็นไอเดียในการสร้างของผมต่อไปแล้วก็ ของเพื่อนๆพี่ๆที่ดูผมอยู่ ซึ่ง ข่าเหลืองก็แค่นี้ก่อนครับ <laughs> ตื่นเช้ามาขุดเลยวันนี้ลุยแต่เช้าเลยก็ เอาว่าเดี๋ยวผมก็ส่งมอบให้กับคนที่เขามาติดต่อเลยแล้วกันก็ในส่วนตรงนี้ก็ขอลาที่หลุมของข่าเหลืองเลยแล้วกันนะครับผม <laughs> สวัสดีครับ นี่ครับเราก็รอส่งให้ลูกค้าเดี๋ยวเขาก็มารับเอาเองเพราะว่า ผมก็ไม่สามารถที่เราบอกว่าเดี๋ยวสักครู่ค่อยมาเอาเด้อเพราะว่าต้องขุดต้องอะไรเดี๋ยวผมก็ต้องไปทำงานทำอะไรข้างนอกด้วยอะไรด้วยก็ ไม่ได้เก็บภาพตอนที่เขามาเอาก็ไม่เป็นไรก็ นี่นะครับ เนี่ยมันเหนื่อยมันหนัก <laughs> แล้วเนี่ยคือดินเหนียว นี่อะไรเงี้ยผมก็จะมีทั้งข้อดีคือเราของใหม่ๆเงี้ย เราให้ดินเก่าติดแซมไปด้วย คือมันก็มีโอกาสรอดช่วยคือช่วยได้ส่วนหนึ่งเนาะ นิดๆหน่อยๆก็ช่วยไปคืออย่างน้อยมันติดดินเก่าดินเหนียวเราไปเอาไปปลูกก็ยัง พอช่วยประคับประคองยังมีดินเก่ามีอะไรหลายๆอย่างส่วนหนึ่งก็ นั่นแหละครับอันนี้ก็คือ รอลูกค้ามาเอา นะส่วนผมก็ไปตามเรื่องของผมแล้วหาทำอะไรต่อเผื่อวันหลังจะได้ถ่ายคลิปอื่นต่อให้อีก โอเคผม อย่าลืมสับตะไคร้นะครับ เอ้ย